สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หนึ่งร้อย เรื่องหลอนนะฮะ น่าจะเป็นเรื่องที่ ยี่สิบ แล้วละมั้ง <laughs> ไม่ได้ลงนานนะครับ ลืม <laughs> น่าจะใช่แหละเรื่องที่ ยี่สิบ นะฮะ โดยเรื่องเล่าในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องเล่าที่อยู่ในโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนของประเทศไทยเราเนี่ยแหละ เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับห้องพยาบาลนะฮะ โดยเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาฟังกันฮะ โดยเรื่องนี้มีอยู่ว่าเคยมีเด็กคนหนึ่งนะฮะ แกล้งป่วยนะครับ แล้วก็ขอครูเนี่ยไปนอนที่ห้องพยาบาลนะฮะ แล้วพอคุยกับครูเสร็จแล้วเนี่ยเคลียร์กับครูเสร็จแล้วเออแบบขอไปนอนในห้องพยาบาลเพราะตัวเองป่วยครูก็โอเคพาไปนอนแล้วครูก็ไปสอนเนี่ย เด็กคนนี้ก็อยู่ในห้องคนเดียว และเด็กคนนี้ก็นอนเล่นโทรศัพท์สบายใจแบบเออฉันไม่ต้องเรียนแล้วดีใจอะไรก็ว่าไปนะฮะ จนเวลาผ่านไปเนี่ยเด็กคนนี้นะฮะก็เหมือนจะเผลอหลับไปนะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงคนเนี่ยเข้ามาในห้องในห้องพยาบาลนะฮะ แล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็เลยแกล้งทำเป็นเอานอนนอนคุมโปงนะครับ แล้วก็เอาหัวเนี่ยมุดออกมานิดนึงเพื่อที่ให้พอจะหายใจได้ แล้วทีเนี้ยอีกสักแป๊บนึงเนี่ยเด็กคนนี้ก็เห็นว่าเหมือนมีเงาของใครคนหนึ่งนะฮะเดินมาตรงข้างๆเตียงของตัวเองนะครับ แล้วพอเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบเออแกล้งหลับแล้วกันจะได้ไม่ต้องแบบเออไม่ต้องโดนถามว่าแบบเออเป็นอะไรมาสามวาสามศอกทำไมมานอนอะไรอย่างงี้เผื่อถ้าแบบคนคนนั้นเป็นครูหรือเป็นใครก็อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะแต่ยังไม่ทันจะแกล้งหลับคลอกเลยนะฮะก่อนจะหลับตาลงเนี่ยจู่ๆเจ้าของเงานั้นเนี่ยก็เหมือนจะพูดขึ้นมาว่าแกล้งป่วยใช่ไหมกลับไปเรียนเดี๋ยวนี้พอได้ยินแบบนี้เนี่ยเด็กคนนี้ก็ไม่กล้าพูดอะไรแกล้งหลับตาปีนอนตัวแข็งทื่อเลยนะฮะซึ่งเจ้าของเสียงเนี่ยก็พูดขึ้นเสียงดังขึ้นเรื่อยๆว่าแบบรู้นะว่าแกล้งป่วยรู้นะว่าแกล้งป่วยรู้นะว่าแกล้งป่วยซ้ำไปซ้ำมาเด็กคนนั้นก็เลยแบบเออยอมแล้วเพราะว่ากลัวว่าถ้าจะเป็นครูเนี่ยและถ้าแบบทำตัวเองทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยก็แบบเออมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้อะไรประมาณนี้หรือกลัวอาจจะโดนดุนะฮะก็เลยลุกขึ้นมาจะเปิดม่านออกไปขอโทษแล้วก็เดินไปเข้าห้องเรียนตามปกติถึงแม้ว่าตอนนั้นในหัวก็ยังแอบสงสัยอยู่ดีว่าแบบเออเจ้าของเงาเนี่ยรู้ได้ไงว่าตัวเองอะแกล้งป่วยหรืออะไรประมาณเนี้ยพอเปิดม่านไปก็พบว่าตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลยเด็กคนนั้นไม่เจอใครอยู่ด้านหลังม่านเลยแถวๆนั้นก็เหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยทั้งๆที่เงาเมื่อตะเกียเพิ่งอยู่ก่อนหน้านี้แค่แป๊บเดียวเองและด้วยอารมณ์ตกใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเด็กคนนี้ก็เลยกลับห้องแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนที่สนิทฟังเพื่อนสนิทก็ตอบมาตอบเขาให้ฟังอ่ะจนตัวเขาเนี่ยถึงบางอ้อว่าแบบที่ห้องพยาบาลเนี่ยถ้าใครมาแกล้งป่วยตอนบ่ายๆก็มักจะเจอผีในห้องเนี่ยมาไล่กลับห้องกันทุกคนเลยนั่นเองแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าของเงาหรือผีในห้องพยาบาลเนี่ยคือใครกันแน่